เฮ้ย เฮ้ย ขอโทษด้วยเนาะ ตึ๊บ เฮ้ย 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 ไปอีกแล้วลูกหนึ่ง ตุ๊บ สองลูก สาม ตุ๊บ ไปอีกแล้วลูกหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ระเบิดนี่หว่า เฮ้ย ไปอีกแล้ว ตุ๊บ สามลูก สี่ลูก ห้าลูก เฮ้ย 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 โอ้โห เฮ้ย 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 อันนี้บั้งไฟ 10 ล้านนะครับ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย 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 โอ้โห ลูกใหญ่ ลูกนี้ลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่ โอ้โห ลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่ ลูกนี้ โอ้โห ลูกใหญ่มากเมื่อกี้นี้ เยี่ยม โอ้ ยโสธรครับ โอ้ เอ้ย ยโสธรไปได้แน่ โอ้โห โอ้ ยโสธรแน่ๆ เลยนี่ เออ บั้งไฟ 10 ล้านของไอ้ สจ.น้ำ ที่เขาเจ้าจูดอยู่ประมาณเที่ยงครับ นี่ครับ บั้งนี่ครับ มันสิมีดาวอยู่หัวเห็นบ่ครับ นี่ครับ เทพเวลาครับผม นี่ครับ บั้งไฟ 10 ล้านเขาเจ้า นี่ครับ เทพเวลา เห็นบ่ครับ มาลงอยู่ยโสเด้อครับ จูดจากจนพนมไพรครับ ข้ามมาฮอดพี้ครับ นี่ครับ เบิ่งทรงมัน ครับ อันนี้คือของ สส. น้ำครับ เทพเวลาครับ มาจากพนมไพรร้อยเอ็ดครับ เบิ่งเขาเจ้ามัด เบิ่งหางมันครับ เบิ่งเวลามันขึ้น เถียดเกียบเบิดครับ เถียดเกียบเบิดครับ เบิ่งครับ เอ้ย มาไกลคักบ่เจ้าวะ เบิ่งครับ ยาวบ่ยาวครับ เบิ่ง นี่หางมัน เออ นี่ครับ บั้งไฟ 10 ล้าน นี่ครับ ยาวบ่ ลงฝั่งยโสเด้อครับ เลยแม่น้ำซีมาอีก เออ ขึ้นมาอีกแล้วบั้งบาน นี่ครับ ไฟ 10 ล้านที่เขาเจ้าว่าหาย หาย หายนี่ครับ ผมพ้อแล้วเด้อครับ